หากความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมถูกชี้วัดเพียงแค่รูปกายภายนอก ชายผิวคล้ำ รูปร่างสูงโปร่ง แขนลีบเล็ก ขาเป๋ ตาเหล่ ไม่สมประกอบผู้นี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในนิยามความหมายที่ว่า แต่ถ้าความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์วัดกันที่หัวใจ เปี่ยมด้วยความเสียสละ และพร้อมจะเป็นผู้ให้ด้วยดวงจิตอันบริสุทธิ์ ชายพิการที่ชื่อชาวลิตสาสมัย ก็คงเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดคนหนึ่งบนโลกใบนี้ เพราะเกิดมาพิการทำให้พ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดตัดสินใจทิ้งเขาไป ครูเชาจึงเติบโตขึ้นภายใต้การดูแลของบ้านราชาวดี สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา แม้จะเริ่มต้นชีวิตด้วยต้นทุนที่ติดลบ ที่เป็นทั้งเด็กพิการและเด็กกำพร้าที่ถูกปฏิเสธการมีอยู่บนโลกใบนี้จากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด แต่ด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามในใจของตนเองนี่เอง ที่แม้จะตกลงบนผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง เมล็ดพันธุ์แหว่งวิ่นนี้ก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้อย่างงดงาม ชาวลิตมุ่งมานะเรียนหนังสือแม้ว่าจะมีพัฒนาการช้ากว่าเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เขาก็ใช้ความเพียรพยายามจนสามารถเรียนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จนได้รับพระราชทานปริญญาบัตรเช่นเดียวกับเพื่อนคนอื่นๆ เมื่อจบการศึกษา แทนที่เขาจะเลือกอาชีพการงานที่มั่นคงเพื่อสร้างฐานะ ชาวลิตกลับเลือกที่จะสมัครเข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสา ปฏิบัติงานด้านเด็กและเยาวชน ที่ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปด สังกัดกรุงเทพมหานคร ในชุมชนแออัดบ้านปูน ที่เด็กส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน เต็มไปด้วยปัญหาทั้งยาเสพติด การพนัน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะทำหน้าที่ครูเพื่อส่งต่อโอกาสที่เขาเคยได้รับให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาส
ตัวผมเองก็ติดติดลบมาชีวิต ของผมผมยังได้ได้รับโอกาสผมก็คิดอยู่ในใจนะเอ๊ะทำไมเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนเหมือนพวกเรามั่งนะ เขา ให้โอกาสผมมาเนี่ยเมื่อผม เรียนจบแล้วผมจะมาคือ จะมาตอบแทนสังคมอย่างน้อยเด็กๆเขาได้มีโอกาสเหมือนผมบ้าง ในอดีตผมเป็นผู้รับ แต่ ในในเมื่อผมเป็นผู้รับแล้วผมอยากเป็นผู้ให้ บ้าง นี่ นี่ไงที่พวกเราไปเที่ยวกันเนี่ยจำได้ไหมรู้ไหมไหนปลาฉลาม แล้วนี่แหละ
ครูแบบครูเชาไม่ได้เป็นครูเพียงแค่อาชีพแต่ยังเป็นครูทั้งหัวใจที่ทุ่มเทเวลาทำทุกอย่างเพื่อสร้างโอกาสที่ดีให้กับเด็กๆครูเชาทำงานทุกอย่างที่ครูไม่จำเป็นต้องทำ
มาส่งแล้วนะป้าไม้ ไปละสวัสดีสวัสดีครับ
เขาตื่นแต่เช้ามืดออกเก็บขยะตามข้างถนนไปขายเพื่อนำเงินที่ได้ผสมกับเงินเดือนบางส่วนของตนเองไปซื้อสมุดดินสอหรือไม่ก็ไปซื้อนมผงแพมเพิร์สไปมอบให้กับเด็กพิการในชุมชน
ครับไอ้ต้นนอน หลับ
ส่วนของเล่นเก่าที่เก็บได้จากถังขยะจะนำมาล้างทำความสะอาดเพื่อให้เด็กในศูนย์ได้เล่นต่อ วันเสาร์อาทิตย์เขายังออกรับจ้างทำงานแบกหามทำสวนทุ่มเททำงานทุกอย่างที่คนละแวกนั้นจะว่าจ้างมิใช่เพื่อรายได้พิเศษแต่เพื่อสะสมเงินไว้สำหรับซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับเด็กๆในศูนย์ได้ใช้สอย
พอดีกูมีนม กับขนม อ่ะเอาไปแบ่งกิน
และบางครั้งก็เอาอาหารข้าวของเครื่องใช้ยารักษาโรคไปมอบให้กับคนเร่ร่อนจรจัดย่านสะพานพระรามแปดได้ประทังชีวิต
อาจจะดีกว่าที่ลุงหรือตัวอย่างนะ
กว่า แปด ปีที่ครูเชาอดทนทุ่มเททำงานโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนมากกว่าความสุขจากการให้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวบ้านที่เคยดูถูกว่าเขาเป็นครูพิการครูขาเป๋ครูตาเหล่และหวาดระแวงในตัวเขาก็เปลี่ยนเป็นการให้ความรักเคารพและศรัทธาในฐานะของครูแท้ที่อุทิศชีวิตเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กๆ
บางคนเขาเรียกว่าครูข้างถนน ครูข้างถนนมันไม่ได้ ครูแตกต่างอะไรตรงจากตรงไหนที่ครูอยู่ในประจำ ประจำห้องเรียน
ครับ
ครูครูข้างถนนครูอาสา ถือว่าเป็นครูเหมือนกันครูครูผู้ให้ ครูครูคือให้โอกาส
ครับ
คน
ชีวิตของครูเชาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณค่าและคุณสมบัติของความเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมหาใช่วัดกันที่ชาติกำเนิดหรือสภาพร่างกายที่พร้อมสมบูรณ์ไม่หากแต่มนุษย์ที่สมบูรณ์วัดกันที่หัวใจอันประเสริฐที่พร้อมจะเป็นผู้ให้ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาจิตโดยไม่เคยคำนึงถึงสิ่งใดเป็นสิ่งตอบแทน